โกษาปานกลับมาสู่กรุงศรีอยุธยาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บรรยากาศในราชสำนักอบอวลไปด้วยความหวาดระแวง สายตาที่เคยมองท่านด้วยความชื่นชมบัดนี้แฝงไว้ด้วยคำถามว่าท่านอยู่ฝ่ายใด ฝ่ายหนึ่งคือสมเด็จพระนารายณ์ พระมหากษัตริย์ผู้มีพระคุณ ผู้ทรงมอบชีวิตใหม่และเกียรติยศสูงสุดให้แก่ท่าน พร้อมด้วยเจ้าพระยาวิเชยน และกองทหารฝรั่งเศส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนโยบายเปิดประเทศที่ท่านเพิ่งไปสานต่อจนสำเร็จ อีกฝ่ายหนึ่งคือพระเพทราชา และหลวงสรศักดิ์ ผู้นำกลุ่มขุนนางชาตินิยม ที่มองว่าชาวตะวันตกคือภัยคุกคามต่อเอกราชของแผ่นดิน พวกเขาซ่องสุมกำลังแบบเงียบๆ เพื่อรอวันเวลาที่จะลงมือ โกษาปานยืนอยู่บนเส้นแบ่งที่บางเฉียบระหว่างสองขั้วอำนาจนี้ ท่านตระหนักดีว่าพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังจะพัดโมกระหน่ำ และท่านคือหนึ่งในคนที่ต้องเลือกว่าจะโอนอ่อนไปตามลม หรือจะยืนหยัดต้านทานจนตัวตาย คืนหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงัด มีเงาร่างมาเยือนจวนตัวของท่านเจ้าพระยาโกษาธิบดี บุรุษผู้นั้นคือ พระเพทราชา การพบกันครั้งนี้ไม่มีการอ้อมค้อมใดๆ พระเพทราชามองลึกเข้าไปในดวงตาของโกษาปาน และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ท่านเจ้าพระยา ท่านเห็นความยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศสด้วยตาตนเอง แต่ท่านเห็นอันตรายของมันหรือไม่ ท่านเห็นป้อมปราการที่บางกอกและมะริดหรือไม่ นั่นไม่ใช่ป้อมของมิตร แต่เป็นโซ่ตรวนที่พวกมันสร้างขึ้นเพื่อรอวันพัฒนาการสยาม คำพูดของพระเพทราชาแทงใจดำของโกษาปานยิ่งนัก ท่านนึกถึงภาพกองทหารฝรั่งเศสที่หยิ่งผยอง นึกถึงอำนาจของฟอลคอนที่บดบังรัศมีของขุนนางไทย และที่สำคัญที่สุด ท่านนึกถึงชะตากรรมของพี่ชายพระยาโกษาเหล็ก ผู้สิ้นใจเพราะขัดขวางการก่อสร้างป้อมปราการของฝรั่งเศส เสียงของพระเพทราชา บัดนี้องค์เหนือหัวทรงพระประชวรหนักเกินกว่าจะว่าราชการได้แล้ว แผ่นดินกำลังจะลุกเป็นไฟด้วยน้ำมือของคนต่างชาติ ถึงเวลาแล้วที่ลูกหลานชาวสยามจะต้องทวงคืนบ้านเมืองของตนเอง ข้าต้องการท่าน สยามต้องการท่าน โกษาปานนิ่งเงียบไปชั่วอึดใจ ในหัวของท่านกำลังต่อสู้อย่างหนักหน่วง ความภักดีต่อองค์นารายณ์สวนทางกับความเป็นห่วงในชะตาของบ้านเมือง เกียรติยศที่ได้รับมาจากการผูกมิตรกับฝรั่งเศสกำลังจะถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อขับไล่ฝรั่งเศส มันคือโชคชะตาที่เล่นตลกอย่างโหดร้ายที่สุด ที่สุดแล้ว ท่านตอบกลับด้วยเสียงที่แหบพร่าแต่หนักแน่น หากเป็น